สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้แวะข้างทางครับ ถ่ายให้ดูต้นไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะนี่ เม็ดเล็กๆครับ เป็นเม็ดเล็กๆหรือดอกก็ไม่รู้นะครับ อยู่ริมทางครับ นี่ครับ เป็นต้นไม้พันธุ์แปลกๆก็มีเม็ดเต็มเลยครับเป็นเม็ดเล็กๆไม่รู้ต้นอะไรครับ เราก็ไม่รู้จักพันธุ์พืชของไม้เท่าไหร่ครับ แต่ไอเนี้ยพอรู้จักพอเคยตอนเด็กๆเคยกินอยู่ครับนี่ไอเนี้ย ไอต้นเนี้ยไอต้นเนี้ย นี่ลูกแบบเนี้ยเคยกินตอนเด็กๆเคย พอลูกสุกเหลืองๆแล้วก็บีบกินเม็ดข้างในมันคล้ายๆเม็ดแมงลักไอเนี้ย อันนี้เรารู้จักครับเคยกินด้วยครับ แต่อันนี้ที่เราไม่รู้จัก นี่ ครับ เป็นต้นไม้แปลกๆครับเห็นแล้วมันก็ วันนี้เมื่อคืนฝนตกครับนี่ น้ำเนิ้มยังเต็มอยู่เลยครับ ดูครับนี่ไอ้นี่ดอกอันนี้ ครับเป็นต้นไม้ที่แปลกนะครับเราก็ไม่รู้จัก เห็นแต่ว่ามันเป็น เม็ดเล็กๆเต็มเลยครับ มีงูเขียวหรือเปล่าวะเนี่ยเอื้อมมือไปนะ เดี๋ยวโดนงูเขียวทำไงวะเนี่ย ดูครับเนี่ยอยู่ข้างทางครับ ชอบบรรยากาศข้างทางแบบนี้ครับ เนี่ยต้นสะเดาครับ ต้นสะเดาต้นเบลอเลยครับ ต้นสะเดาต้นมะขามครับนู่นต้นมะขาม นี่ต้นสะเดาต้นเบลอเลยครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ อันนี้ก็เรียกว่า ซุ้มไม้กระถางที่เจ้าของก็ เพาะไว้ขายครับ ให้ดูบรรยากาศนี่ อันนี้รู้ครับดอกอัญชันนะมัน ดอกอัญชันสีม่วงๆ